เลือดจางแบบไหนที่เสี่ยงต่อการให้เลือดก่อนคลอดก่อนจะฟังคำตอบ กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งเนาะฟังกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ตอนมาฝากท้องครั้งแรกนะคะ ซึ่งอายุครรภ์ที่ฝากท้องครั้งแรกก็ควรจะก่อน สิบสอง สัปดาห์นะคะ ก็จะมีการเจาะเลือดตัวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าความเข้มข้นของเลือดนะคะ ถ้าคุณแม่มีสมุดสีชมพูนะคะ ก็สามารถเปิดไปที่หน้า หก ได้นะคะ หรือในเอกสารการฝากครรภ์ของคุณแม่ก็ได้นะคะ เขาจะมีข้อมูลเขียนคำว่า เอช ซี ที นะคะ หรือว่า ฮีมาโตคริตนะคะ หรือความเข้มข้นของเลือดนะคะ ซึ่งปกติคนท้องเนี่ย ถ้ามากกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คือ สามสิบสาม ขึ้นไปเลยนะคะ ก็จะถือว่าความเข้มข้นของเลือดนี่ปกติ แต่ก็จะมีคุณแม่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มีภาวะซีดหรือว่าโลหิตจางนะคะนะ ถ้าได้ประมาณสัก สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เนี่ยก็ถือว่าซีดนะคะ แต่ว่าไม่เยอะมากนะคะ นะ ก็อาจจะพอกินยาบำรุงไปแล้วก็อาจจะขึ้น แต่ก็จะมีคุณแม่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าซีดมากๆเลย อาจจะต้องมีการให้เลือดนะคะ อย่างเช่นความเข้มข้นของเลือดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ให้ยาบำรุงเลือดไปแล้ว แต่พอไปเจาะเลือดซ้ำตอนประมาณอายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบแปด สัปดาห์ หรือ สามสิบสอง สัปดาห์ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็ยังน้อยอยู่ อย่างเช่น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เขาก็จะมีการให้เลือดนะคะ ซึ่งการให้เลือดนี่ก็เพื่อที่จะว่าเพิ่มความเข้มข้นของเลือดของคุณแม่ให้มากขึ้น เพื่อจะได้ลดภาวะตกเลือดนะคะ หลังคลอด เพราะว่าคนไหนที่ซีดเนี่ย โอกาสที่จะตกเลือดก็จะมากกว่าคนที่ความเข้มข้นของเลือดปกตินะคะนะ ซึ่งปกติบางคนให้ เลือดหนึ่งถุงก็เฉลี่ยจะขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่บางคนก็คือถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะคะนะ แต่ทีนี้คุณแม่จะป้องกันหรือว่าจะดูแลตัวเองได้ยังไงถ้าเกิดแบบซีดมากๆนะคะ อันดับแรกเลยก็คือการกินยาบำรุงเลือดนะคะ ซึ่งในโรงพยาบาลก็จะมีเป็นพวกไตเฟอร์ดีนนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งไอโอดีนธาตุเหล็กโฟลิกนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้กินครั้งละหนึ่งเม็ดใช่ไหมคะ คือหนึ่งเม็ดบางคนอาจจะกินตอนเช้าก็ได้ หรือถ้ากินแล้วคลื่นไส้อาเจียนอาจจะเปลี่ยนไปกินตอนเย็นก่อนนอนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้ให้ได้วันละหนึ่งเม็ด ทีนี้ถ้าคนไหนแบบซีดมากๆเขาก็อาจจะมีการให้เฟอรัสซัลเฟตกินเพิ่มนะคะ ซึ่งในบางโรงพยาบาลอาจจะให้หนึ่งเม็ดเช้าเย็น หรือบางโรงพยาบาลอาจจะให้เป็นหนึ่งเม็ดเช้าเที่ยงเย็น ก็ให้คุณแม่ทานนะคะ ทีนี้จะเพิ่มการดูดซึมของธาตุเหล็กได้ยังไงอ่ะก็จะมีทริคก็คือว่ากินพร้อมกับน้ำมะนาวหรือน้ำส้มอะไรอย่างนี้นะคะ ที่มีวิตามินซีนะคะ จะช่วยดูดซึมได้ดีค่ะ